สวัสดี วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ต้มยำปลา
ปลาตัวใหญ่มาก เราต้องเริ่มจากอะไรก่อน
เอาพริกสดพริกแห้งหอมแดงกระเทียมรากผักชี
ทำอะไร
ไปคั่วก่อน
โอเค เอาเลย
นี่คั่วเสร็จแล้วใส่ครกตำ
โอ้ หอมมาก ทำอะไรต่อ
เธอไปตำแต่ใครจะไปต้มน้ำ
โอเค
ซุปก้อน น้ำเริ่มเดือดแล้วใส่ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด
ตำ ใส่ผงนัวด้วย เกลือ ตำ
น้ำเริ่มเดือดมากแล้วใส่มะขามเปียกลงไป เธอเอาตะไคร้ลงไปตำด้วย
โอเค
ตำ
เธอเสร็จแล้วแบบนี้ได้ไหม
โอเคเก่งขึ้นนะเนี่ย
แล้วทำอะไรต่อ
ใส่หม้อเลย
น้ำเดือดแล้วเธอ
ใส่ปลาลงไปเลย
ใส่ซอสปรุงรส ผงปรุงรสตามชอบได้เลยนะ รอน้ำเดือดจนกว่าปลาจะสุก
ระหว่างที่รอปลาสุกเรามาหั่น
ซอยผักชี
ปลาสุกแล้วใส่มะเขือเทศลงไป ตามด้วยเห็ด โคเล่โคเล่โคเล่
โห น่ากินจังอะ
มาชิมกัน สุดยอดเลย
อร่อยครบเครื่อง
ใส่ ผักชีโรยหน้า
เท่านี้ก็เสร็จแล้ว
บ๊ายบาย